ส้านีบ้านโตกทางคาราจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถตรยามั่ระวังอาการ้อขณะขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบคิของสภารของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรเที่ยวที่9างคราที่สองข้งน่งเป็ขบวนรถโยขบวนที่1 1รถทางสถานีที่ไตัวรถสุพรรณ่ ผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบนไดค่ทงขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถที่โดยสารเนื่อนจากข่าศัตรจะได้รับอันตรายและแรงได้ขาดขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสาล่ายาสถานีบางปะกุในสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในการของาการรถไฟแห่งประเทศไทยขอของคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินาทางสู่สจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินาทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการทานอีขอขอบคุณค่ะ Evet ve